เสร็จสิ้น ไปอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้อะไรนะ Alphard สองพันสิบห้าป่ะ ก็เป็นที่รู้กันสำหรับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ผู้ที่ติดตามแปลงโฉม แอล เอ็ม Lexus ส่วนตัวผมเนี่ยเวลาเราทำรถให้กับลูกค้าเนี่ยผมก็จะมีความสุขเราละเอียดกว่าลูกค้าเยอะนะครับทุกซอกทุกมุมเราก็ตรวจตาดูแลดูแทนลูกค้าคันนี้พอทำออกมาได้ความสวยงามเรามองไปเราก็มีความสุขประทับใจและยื่นถึงมือลูกค้า พร้อมใช้งาน มาดูคันนี้กันนะครับดูความสวยงามดู fitting กันชนไฟหน้านะครับกระโปรง นะฮะโครเมียมหลายๆคนจะกังวลเรื่องโครเมียมนะครับเนี่ยโครเมียมโครเมียมเกรดสูงมากนะครับไม่ใช่โครเมียมที่นำไปชุบชุบสีธรรมดานะครับอันนี้เป็น เอ บี เอส โครเมียมจะเงามันแตกต่างจากโครเมียมทั่วๆไปนะครับอันนี้คือด้านหน้านะคือสวยมากลงตัวมากนะครับกับตัวนี้นะฮะคุณดูสีนะครับการเก็บรายละเอียดด้านข้างนะครับแล้วก็กลับข้างประตูตรงนี้ เหมือนหมดนะครับใครที่ยังกังวลใจอยู่ลองไปที่มอเตอร์โชว์ก็ได้นะครับทุกสเกลเหมือนเป๊ะนะครับนี่ฮะโครเมียม และคันนี้สีเงางามมากเพราะว่าเราส่งเข้าศูนย์เนี่ยเราทำการเก็บสีรอบคันนะครับเขาขัดให้หมดเลยนะครับนี่ฮะอย่างไฟท้ายเนี่ยก็จะมีโลโก้ Lexus ไฟหน้ามีโลโก้ Lexus นะครับนี่ไฟท้าย มาข้างท้ายมาถึงกันชนนะครับโลโก้ กันชนท้าย diffuser ที่เป็นโครเมียมคิ้วโครเมียมด้วยนะครับแล้วดูสีนะฮะเป๊ะหมดนะครับไฟท้ายแบบยาว มันช่างดูสวยงามเหลือเกินนะครับและที่ขาดไม่ได้ลูกค้าบอกแปะให้ด้วยนะ ทุกคันนะลูกค้าส่วนใหญ่นะแปะให้ด้วยนะ <laughs> อยากได้โลโก้ ขอบคุณมาก อืมเรียบร้อยนะครับสำหรับอีกหนึ่งคัน ท่านใดที่กำลังสนใจนะครับแล้วก็กำลังที่จะตัดสินใจก็จองโปรโมชั่นกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีคิวอยู่เดี๋ยวผมจัดคิวลงให้ก็เลือกได้นะครับว่าอยากจะเป็นอู่สีที่ save งบเราก็จะมีอู่นอกนะครับที่เป็น sub ของศูนย์โตโยต้าก็มีนะครับหรือว่าจะส่งเข้าศูนย์โตโยต้าเลยนะครับเราก็มีศูนย์โตโยต้าที่เราดิวเอาไว้นะครับสามารถที่จะเข้ามาดูรถก่อนได้นะใครที่สนใจนะครับสุดท้ายฝากติดตามรายการเฮียรีวิวรายการเทคนิคแต่งรถที่จะมาแนะนำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการแต่งรถให้กับท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ